อ้าว สวัสดีค่ะ คุณพี
ส่วัสดีจ้าคุณน้อง
อุ้ยวันนี้ทำไมคุณพี่แต่งชุดสวยจังคุณพี่จะไปไหนเหรอคะ
เอ้าคุณน้องคะรู้ไหมคะว่าเดือนนี้มีวันสำคัญนะคะ
อุ้ย วันสำคัญยังไงคะ วันอะไรคะ
ก็วันที่ ยี่สิบสาม ตุลายังไงล่ะคะ เป็นวันปิยมหาราชยังไงล่ะ
โอ้ น้องไม่รู้เลย คุณพี่เล่าให้คุณน้องฟังสิคะ มีความสำคัญยังไงทำไมคุณพี่ถึงได้แต่งชุดแบบนี้
ถ้าน้องอยากรู้ เดี๋ยวน้องตามพี่ไปที่บ้านนะจ๊ะ พี่จะเล่าให้ฟังจ้า
ค่ะ งั้นไปได้เลยค่ะ
ไปจ้า จ้า เดี๋ยวพี่ขอถอดหมวกก่อนนะจ๊ะ จ้า พี่จะเล่า
ในคุณพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิคะสำคัญอย่างไรคุณน้องอยากจะฟังค่ะ
ค่ะ พระปิยะนี่นะคะ ท่านทรงมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้า ก็คือท่านเนี่ยอยู่ในลำดับเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ห้ายังไงล่ะจ๊ะ อืม รู้จักรัชกาลที่เก้าไปแล้ว รัชกาลที่สิบไปแล้วใช่ไหมคะ และนี่ท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ห้าจ้า ค่ะ เนื่องจากนะคะ พระองค์เนี่ยเป็นที่รักของประชาชนชาวไทย และชาวต่างชาติ พระองค์ได้รับการถวายพระราชสมญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช ที่เราชาวไทยทุกคนนั้นจะต้องรำลึกถึงพระองค์ท่าน เพราะพระองค์ท่านนั้นทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติของเรา นั่นก็คือการเลิกทาส อยากรู้ไหมคะว่าการเลิกทาสนั้นคืออะไร ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันที่เด็กๆจะต้องหยุดเรียนวันปิยมหาราช มีความสำคัญ เป็นวันที่ระลึกถึง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระปิยมหาราช ซึ่งเป็นในหลวงรัชกาลที่ห้า ซึ่งเด็กๆได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งนานเป็นร้อยปีมาแล้วค่ะ สิ่งที่ชาวไทยต้องจดจำนั่นก็คือ การเลิกทาสค่ะ ทาสคือ การทำงานค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับค่าจ้างค่าตอบแทน และถ้าไม่ถูกใจก็จะถูกเฆี่ยนตี พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าควรเลิกระบบทาส เพราะทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ควรเคารพซึ่งกันและกัน ทำให้ชาวไทยรักพระองค์เป็นอย่างมากค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ พระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ ท่านทรงทำไว้นั่นก็คือ การโรงเรียนค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทยนั้น มีชื่อว่าโรงเรียนวัดมหันนภาราม ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งเพื่อให้ราษฎรนั้นจะได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือโดยทั่วหน้ากันค่ะเป็นโรงเรียนของรัฐบาลเลยนะคะ ต่อไปค่ะโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลสมัยก่อนนะคะ เรียกว่าโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของไทยชื่อว่าโรงพยาบาลศิริราชยังไงล่ะคะเด็กๆค่ะและนอกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะก็ยังมี ไฟฟ้า น้ำประปา และก็การรถไฟค่ะ รถไฟในสมัยพระองค์ท่านนะคะ ทำขึ้นเพื่อเป็นการเดินทาง และการค้าให้ขยายไปตามหัวเมืองหรือจังหวัดต่างๆในสมัยนั้นค่ะ เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆฟังไปแล้ว เห็นไหมคะว่าพระองค์ท่านนั้น มีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยเราดังนั้นนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ วันปิยมหาราชเด็กๆต้องอ้อระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะเพื่อแสดงความกตัญญูนะคะเด็กๆเอาละค่ะคุณครูเงาะนะคะมีคำคล้องจอง พระปิยมหาราช มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ องค์พระปิยมหาราชชาวไทยทั้งชาติได้พระเมตตาพระทรงเลิกทาสทั่วลาภไฟฟ้าน้ำประปาและการรถไฟ ไปรษณีย์โทรศัพท์การศึกษาสาธารณสุข พระทรงบุกเบิกให้ ประชาชาวไทยด้วยสายพระเนตรยาวไกลทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองเอาละค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูเงาะต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคุณครูเงาะจะรีบไปซื้อดอกไม้นะคะเพื่อไปสักการะบูชาพระองค์ท่านที่พระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ค่ะ ดังนั้นนะคะคุณน้องค่ะในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ ซึ่งเรารู้จักกันก็คือวันปิยมหาราชเนี่ยเราจะต้องรำลึกถึงพระองค์ท่าน โดยการนำดอกไม้หรือพวงมาลานะคะ ไป กราบไหว้สักการะท่านค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูยังไงล่ะคะคุณน้อง
ค่ะคุณพี่ถ้างั้นก็วันนี้คุณน้องก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปถวายพวงมาลาพร้อมกับคุณพี่ด้วย เดี๋ยวให้น้องกลับไปบ้านแต่งตัวแล้วก็คุณน้องก็จะมาหาสำหรับวันนี้ คุณน้องกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี
ค่ะ
่
จ้าสวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ